ตื่นแต่เช้าแบกเป้สะพายกระเป๋า ออกแว้นไป ตามเส้นทางบ้านเอง
มหัศจรรย์มากเลยพี่น้อง
เที่ยวสอหา
จากไม้กลุ่มกอรากเดียวนะนี่
ใกล้ไกลไม่เคยหวั่น
รากเส้นเดียวกันตัดทีเดียวปุ๊บ
เกรง
กลายเป็น
จุดที่เล็ง
หลายลำต้นหลายรากเลย
เอาไว้
<laughs>
เมื่อหลายปี
ตื่นแต่เช้า แบกเป้สะพายกระเป๋า ออกแว้นไป ตามเส้นทางบ้านเอง เที่ยวโซหาใกล้ไกลไม่เคยหวั่นเกรง จุดที่เล็ง เอาไว้ต้นไม้งาม Korat Bonsai Farm ออกตามหาบอนไซ แบกเสียมออกเดินย่ำไป ตามท้องไร่ปลายนา <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับ พบกับเขียว Korat Bonsai Farm อารมณ์ดีๆวันนี้ เพราะว่ามีเป้าหมายแล้ว เพลงที่ร้องเมื่อกี้นะพี่น้องเป็นเพลงประจำช่องนะ ท่านกระปอมช่อง YouTube เป็นคนแต่งให้กระปอมไข่เกิดก่อนไก่ แต่งให้เป็นเพลงประจำช่องนะพี่น้องนะลองผิดลองถูก เปิดฟังบ่อยอยู่ นี่เจอแล้ว คือเป็นไม้ที่เห็นไว้เมื่อวานนี่แหละ ตลอดคณะ5ต้นแต่ขุดไปแล้ว3เหลือ2เดี๋ยววันนี้จะทำการขุดต้นนี้ นี่มาดูไม้กันพี่น้อง ต้นที่สำรวจไว้แล้วแหละตั้งแต่เมื่อวาน แต่ไม้ต้นเนี้ยเห็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ แล้วผมก็ได้ทำการตัดไว้นี่ ตัดทิ้งๆคว้างๆเอาไว้ นี่รอย เห็นไหม อย่างที่บอกตามนิสัยผม ต้องขออภัยด้วยเสียงบางช่วงนี่ถ้าจับโทรศัพท์อย่างนี้มันจะเสียงดัง ถ้าวางโทรศัพท์วางกล้องตั้งไว้อะเสียงมันจะค่อย เพราะตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อไม้ใหม่ ยังไม่มีงบ หลังการรีดใบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นไม้ เก่าๆหลายกิ่ง แต่ว่าจะดูโคนกิ่วเป็นไม้ กลุ่มกอเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไม้หลายลำ แต่เวลาปลูกผมก็คงจะต้องถมเหมือนหน้าดิน ตอนนี้ยังไม่เปิดที่เปิดหน้าดินลึกลงมาเพื่อหารากฝอยว่ามันจะอยู่ลึกเกินไปหรือเปล่า ถ้ามันลึกมากก็โคนกิ่วมากก็ไม่เอา แต่นี่คิดว่าน่าจะใช้ได้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมไม่ขุดนะไม้แบบเนี้ย คือ โดยส่วนตัวก็ไม่ค่อยชอบ แต่หลังๆมาคนซื้อเขาก็บอกว่า มันก็มีแบบเล่นกันหลากหลายคนหลากหลายรูปแบบเนาะคนชอบเขาก็ชอบอ่ะไหนๆเราก็มาแล้วอ่ะคนชอบก็ ขุดไปเผื่อคนชอบ เพราะว่าคนที่เขาชอบไม้ทรงนี้สไตล์นี้แบบว่า เลี้ยงง่ายจบไวก็เยอะที่ทักมาถามมาออเดอร์นะมาสั่งมาสอบถามเนี่ยอยากได้แบบเนี้ยไม่ต้องว่าไปเลี้ยงนานอะไร ก็เอาได้ก็เอาไม่ได้ก็เลี้ยงเอง คือขายได้ก็ขาย <laughs> ขายไม่ได้ก็เลี้ยงเองไป เดี๋ยวขุดเหมือนเดิมครับพี่น้อง มาแล้วก็ห่อตุ้มเหมือนเดิมก็ ขุดบอนไซก็ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้แหละก็ดูหลายคลิปแล้วแหละ ก็ขุดพังคะนาเข้ามาก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวถมคืนก็ หารากแก้วก่อน รากใหญ่กว่าเขาน่ะ หาตอเก่าเขา ตัวนี้จะขุดง่ายเพราะว่าเคย มาขุดดูแล้วเมื่อปีที่แล้วอย่างที่บอกอะ แต่ตอนนั้นมันยังไม่มีกิ่งอะไรอย่างนี้ ก็ปล่อยไว้ก่อน เวลาขุดก็สลับหน้าเสียมกลับไปก็มานะซับรากแก้วอย่างที่เคยบอกคลิปที่แล้วนะพี่น้องนะ มันจะทำให้ เราตัดรากขาดได้ง่ายขึ้น เห็นไหมนั่น รากใหญ่มันเท่าแขนเนี่ย เป็นรากเส้นใหญ่ ที่ต้องตัดซับรากสลับเสียมกลับไปกลับมา มันเกิดจากรากไม้ตอเดียวแหละแล้วมันก็มาแตก ขุดไปขุดมา รากมันไม่ได้เท่าแขนเนี่ยพี่น้องรากแก้วรากใหญ่มันตอเก่ามันเท่าแข้ง <laughs> โอ้ ตัดรากเซ็ตรากแก้วรากตัดรากใหญ่ตอใหญ่เซ็ตก็มาอ้อม ซับรากฝอย ตามหลัง ดินตอนนี้มันยัง ไม่แข็ง ไม่เละ ตุ้มยังสภาพดี ก็ไม่ต้องห่อ อย่างที่บอกนะพี่น้องพิจารณาเอาตามสถานการณ์ไป อันไหนที่มันสุ่มเสี่ยงที่ว่าตุ้มจะแตกจะร้าวเราก็ห่อ อันไหนที่พิจารณาแล้ว ดินมันอย่างเงี้ย กำลังเซฟตัวดีๆไม่แห้งจนแข็งเกินไปแล้วก็ไม่เละจนเกินไป มันก็ ทำการขุด กันได้เลยสะดวก ขึ้นแล้ว ดูราก ไม้รากเดียว ต่อเดียวกัน หนืดๆเนาะวันนี้เนาะ ไม่คึกคืนแล้ว ตอนแรกร้องเพลงอารมณ์ดี ซับลากเข้าไปลากเดียวโอ้โห มันก็จะมีช่วงแบบนี้พี่น้องช่วงเครื่องอืดเครื่องฟิต <laughs> เป็นไม้กลุ่มกอ เดี๋ยวแค่ดินแค่อะไรเหมือนเดิม โชว์ตุ้มโชว์ตุ้ม ก็ไม่รู้จะโชว์ทำไมนักหนานะ โชว์ทีไรตุ้มเสียงแตกทุกทีเลย อ่ะเดี๋ยวเราห่อกันเหมือนเดิม วิธีเก่าวิธีเดิมนะพี่น้องเลย แต่ว่าไม้แต่ละทรงก็ จะว่าเหมือนเดิมก็ไม่เหมือนนะการห่อไม้แต่ละต้นแต่ละอะไรเพราะว่าบางทีทรงมันก็เปลี่ยนมันไม่ใช่ว่าไม้ทรงเดียวเนาะ ถ้าเป็นไม้แบบว่า ทรงต้นมันก็ห่ออย่างเดียวเลยบางต้นอาจจะต้องใช้วิธี ห่อต้มเฉียงไปเลย บางต้นเป็นไม้เอ็นชายเป็นเอียงเราก็ต้องหาตัดตุ้มให้มันตะแคง ซ้ายตะแคงขวาเพื่อสะดวกในการปลูก อย่างต้นนี้ก็อาจจะ เอาด้านนี้เป็นหนาไม้ใช่ไหม อาจจะปลูกอย่างเงี้ย ก็ต้องตัดตุ้มให้มันเฉียงตาม นี่นะสมมุตินะว่าปลูก อย่างเงี้ย มันก็ตัดตุ้มให้เฉียงตาม เฉียงอย่างเงี้ยถ้าปลูกตรง เราก็ต้องตัดตุ้มให้มันตรง ก็ประมาณนี้แหละ จะว่าห่อเหมือนเดิมมันก็ไม่ใช่แหละ อ่ะเดี๋ยวผมห่อก่อน เนี่ยพี่น้องอย่างที่บอก ไม้กลุ่มกอส่วนมากนะจากรากเดียวกันนะ เนี่ยเห็นไหมว่ามันรากเส้นเดียวกัน มันจะกลายเป็นหลายรากหลายเขาเรียกว่าอะไรแยกออกจากกันนะ ก็เพราะว่าเวลาเราตัดตุ้มบางนี่แหละ เนี่ย ถ้าตามหนาอย่างนี้มันเป็นรากเดียวกันแต่มันก็หนาไง หนาคืบกว่าก็ประมาณเกือบ30 เซนนะ มันก็ต้องยอมสละอะไรบางอย่างอะเนาะ เพราะถ้าปลูกติดแล้วมา ตัดตุ้มบางตามหลังยังไงมันก็ต้องมาตัดอยู่ดีอะ ตัดมันไปเลย มันจะแยกก็แยกไป สำหรับ คนที่ไม่ได้ซีเรียสนะ มหัศจรรย์มากเลยพี่น้อง จากไม้กลุ่มกอรากเดียวนะนี่ รากเส้นเดียวกันตัดทีเดียวปุ๊บกลายเป็น หลายลำต้นหลายรากเลย <laughs> มหัศจรรย์ไหม ตัดทีเดียวเป็น กลุ่มกอหลายราก <laughs> เนี่ยเวลาปลูก แล้วแต่ชอบนะจะไปปลูกแบบนี้หรือแบบนี้ อันนี้เอาไปเผื่ออย่างนี้ก่อน ทำโชว์ยกโชว์หลายจะตุ้มแตก นี่ก็ต้องถมดินฝั่งนี้คืน เพราะว่าไปคุยดูมากเกินไป แยกให้ออกด้วยเด้อพี่น้องเด้อไม้ลักไก่ที่ว่าตุ้มแตกแล้วเอาดินโปะเอาโคลนโปะโปะก็ ไอ้ดินยัดยัดที่แบบว่าช่องว่างมันอะ เนี่ยตุ้มมันไม่ได้แตกได้เล่านะเดี๋ยวจะแก้ให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าไม้ตุ้มแตก ที่ผมมัดเอาไว้เนี่ยเพราะว่าป้องกันตุ้มแตกแต่มันยังไม่ได้แตกหรอกแต่เราป้องกันไว้ก่อน มองไม่เห็นอะ เนี่ย เราจะหาว่าไม้ตุ้มแตกแล้วเอามาโปะๆให้ดู ดูเด้อนี่ เห็นไหม มันไม่ได้ตุ้มแตก มันอาจจะมีร้าวมั่งเป็นทำเรื่องธรรมดาของมัน แต่มันไม่ได้แตกออกแล้วผมเอาดินมาโปะโปะปาดโคนปี๊ดซ่อนเล่นนะทำให้ดูให้เห็นให้โชว์กันอย่างนี้เลย เดี๋ยวห่อตุ้มเป็นการต่อไปแดดเริ่มมาแล้วเดี๋ยวไปขุดต้นต่อไป เอาละทำการตัดแต่งแล้วก็ห่อตุ้มได้เรียบร้อยประมาณนี้แหละพี่น้อง บอนไซตะโกกลุ่มกอ คือไม้ช่วงนี้จะขุดเป็นไม้หนาดินก่อนเด้อเพราะอากาศเริ่มเย็นแล้ว ส่วนไม้ใต้ดินเนี่ยผมก็จะขุดแล้วก็เปิดหนาดินไว้ให้ปรับสภาพ ให้ตะโกใต้ดินอ่ะมันปรับสภาพก่อนแล้วถึงจะขุดตามหลัง เพราะว่าถ้าขุดไปเลยเดี๋ยวนอก Korat มันก็ไม่เคยร้อนไม่เคยหนาวจนถึงแบบว่าไม้นอกตายหรอกมันก็มีส่วนน้อยอ่ะมันมีแต่มันมีส่วนน้อย คือมันก็จะหนาวช่วงเช้านิดหน่อยนะ แต่ก็เพื่อความ ยังไงล่ะเพื่อความชัวร์ผมจะเปิดหนาดินเอาไว้ก่อนแล้วก็ ให้มันปรับสภาพสักอาทิตย์สองอาทิตย์ หรือตามความสะดวกผมอ่ะบางทีผมก็ย้ายไปขุดแหล่งอื่นแล้วถึงมาหาขุดไอ้ที่ผมแต่งเอาไว้ เพราะว่าผมก็จะตัดแต่งไปทั่วอย่างที่รู้นิสัยผมอ่ะ นี่ต้นนี้ก็จะได้ประมาณนี้แหละ ยังไม่คัดกิ่งออก อย่าไปอย่างนี้ก่อน เราค่อยไป นั่งดูพิจารณาเก็บแผลเก็บอะไรให้เป็นเรื่องเป็นราวอยู่ที่บ้านเพราะว่าเครื่องมือส่วนมากอ่ะมันจะอยู่บ้านเดี๋ยวนี้จะพกมาแค่กรรไกรแดงก็กรรไกรตัดกิ่ง คือจากที่เคย พกครีมปากนกแก้วครีมท่องเรือมาพร้อมนะพี่น้องนะพอโต๊ะหายทีนี่เดินหาหมดวันไม่ได้งานเลย มันแพงไง1,000 กว่าบาท <laughs> เอาละคลิปนี้ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาต้นต่อไปต้นที่เห็นไว้ว่า5ต้นจากคลิปที่แล้วนะอีกต้นหนึ่งนะใช้ไม่ได้ต้องไปหาต้นใหม่ ใช้ไม่ได้คือ รากมันดิ่งลงเลยมันไม่มีมันมีรากฝอย 3-4 เซนทั้งข้าง ก็เลยถมดินเอาไว้ก่อนแล้วก็ทำการ ตัดราก เดี๋ยวปีหน้าอีก2 ปีอะไรค่อยมาขุดก็คลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับกับ เขียว Korat Bonsai Farm KBF ตะโกกลุ่มกอ อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรกลับบ้าน ไปแล้วครับสวัสดีครับผม นี่โชคดีนะที่ว่าโคตรอยู่ไกลรถ มันใหญ่หน่อยแบกใส่เป้ไม่ได้